ฮัลโหลจากประเทศ Germany นะคะ เมืองสตุตการ์ดนะคะ วันนี้มังกี้จะพาทุกคน มาชมบ้านน็อคดาวน์ที่นี่นะคะ ที่ประเทศ Germany นี่นะคะ บ้านน็อคดาวน์เนี่ยจะสวยสู้บ้านน็อคดาวน์บ้านของเราได้หรือเปล่า เดี๋ยวมังกี้จะพาไปดูด้านในเลยค่ะ สำหรับบ้านน็อคดาวน์หลังแรกนะคะ ชื่อว่าไฮทูบนะคะจะมีความกว้างอยู่ประมาณ 3 เมตรนะคะ แล้วก็ความยาวอยู่ที่ประมาณ 7 เมตรนะคะ ลักษณะจะเป็นยังไงเดี๋ยวมังกี้พาไปดูด้านในเลยค่ะ ทางนี้เลย วันนี้มังกี้จะโชว์นะคะว่าข้างใน knockdown house ของทางเยอรมันเนี่ยเขาจะออกแบบลักษณะยังไงนะคะ ส่วนภายในบ้านตกแต่งไปด้วยนี่ค่ะ โซนนี้จะเป็นโซนนั่งเล่นนะคะ โซนนี้จะเป็นโซนนั่งเล่นก็คือจะออกแบบคือโซเขาเรียกอะไรนะ ที่นั่งก็จะเป็นที่นั่งสบายๆนะออกแบบสบาย เดี๋ยวมังกี้จะลองนั่งให้ดูนะคะ ก็ที่นั่งนั่งสบายดีนะคะ สบายแล้วก็อาจจะเป็นมุมเล็กๆให้เราวางเครื่องดื่มอะไรกาแฟอะไรประมาณนี้ค่ะ ก็นั่งเล่นคุยกัน2คนเนาะอะไรอย่างเงี้ย สบายๆชิลๆนะคะ เดี๋ยวมังกี้จะพามาโซนนี้นะคะ โซนนี้ก็จะเป็นแบบดูนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นเก้าอี้แบบสไตล์ที่เขานั่งตามสวนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มุมนี้ก็จะเป็นมุมทานอาหารนะคะ เป็นสถานที่สำหรับทานอาหารอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ลักษณะก็จะออกแบบเป็นสีเทา มันจะออกเทาๆ แล้วก็เข้ากับพื้น ที่พื้นสีที่เขาออกแบบเข้ากันดีนะคะ ส่วนมุมนี้ค่ะ มุมนี้ก็จะเป็นมุมห้องครัวนะคะ ห้องครัวก็จะเป็นแบบเล็กๆกระทัดรัดนะคะ ส่วนด้านบนเนาะก็จะเป็นที่วางของอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เก็บของเก็บชมเก็บชามอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เดี๋ยวมังกี้จะเปิดให้ดูนะคะ ว่าด้านในเป็นยังไงเนาะ อันนี้ก็จะเป็นที่วางของนะคะ ก็มีทั้งหมด3ชั้นเนาะ เป็นสีเปิดออกมาก็จะเป็นสบายๆนะคะ ก็เป็นสีขาวให้มันเหมาะกับพื้น ที่เขาออกแบบนะคะ โซนนี้เหมือนกันค่ะ สองข้างเหมือนกันเลยเป็นสีขาวนะคะ มีชั้นวางของทั้งหมด3ชั้นนะคะ มาดูตรงนี้นะคะมาดูตรงที่ห้องครัวนะคะ โซนนี้ก็จะเป็นโซนวางของนะคะตัวสีดำตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นปลั๊กเสียบนะคะสำหรับใครก็จะมีที่ต้มน้ำร้อนเครื่องทำกาแฟอะไรอย่างเงี้ยได้นะคะ ส่วนด้านล่างน่าจะเป็นตู้เก็บของนะคะ เดี๋ยวมังกี้จะเปิดให้ดู ลักษณะครับลักษณะก็จะเป็นสีขาว เข้ากับการตกแต่งเนาะโอเคโซนนี้ก็จะเป็นมุมเก็บ อันนี้นะคะเป็นที่เก็บขยะนะคะ ก็จะแยกเนาะเขาแยกมาให้ด้วย นี่ขยะเปียกขยะแห้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เดี๋ยวมังกี้มองรอบๆอยากจะรู้เหมือนกันค่ะว่าตู้เย็นอยู่ตรงไหนนะคะตรงนี้นะคะ ลักษณะก็จะแบบบิวอิลเหมือนตู้ทั่วไปเลยนะคะ เดี๋ยวมังกี้จะเปิดให้ดูเป็นยังไง อันนี้เป็นตู้เย็นนะคะ ลักษณะก็ไม่ได้ใหญ่อะไรมากนะคะ เราก็สามารถซื้อของ เก็บได้ค่ะ กระทัดรัดดีเนาะ เดี๋ยวมังกี้จะพาไปดูด้านในนะคะ ด้านในจะเป็นอะไรอยากรู้เหมือนกันค่ะ ลักษณะของห้องน้ำนะจะเป็นยังไง ด้านนี้เลยค่ะ ว้าว อันนี้ก็จะเป็นอันนี้นะคะ ก็จะเป็นมุมวางของเนาะวางพวกเครื่องสำอางอะไรอย่างเงี้ยค่ะ วางของเนาะส่วนด้านนี้นะคะ ด้านนี้จะเป็นชักโครกนะคะ เป็นที่นั่งเป็นที่เป็นห้องน้ำนะคะ ตรงนี้ ห้องน้ำก็เล็กกระทัดรัดดีค่ะ สบายสบายเดี๋ยวมังกี้ลองนั่งให้ดู ก็จะประมาณนี้นะคะ มีพื้นที่ให้เราเคลื่อนไหวตัวสำหรับถ้าใครตัวใหญ่ก็อาจจะพอดีเลยแหละ พอดีตัวนะคะ ส่วนตรงนี้นะคะก็เราก็สามารถห้อยเป็นพวกผ้าเช็ดตัวตากแห้งได้อย่างนี้ค่ะหลังการใช้งานเนาะส่วนฝั่งนี้ค่ะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นที่เก็บของคิดว่าจะเป็นที่เก็บของเนาะ ตรงนี้เป็นอ่างล้างมือนะคะ ตรงนี้ก็เป็นอ่างล้างมืออ่างล้างหน้าเนาะส่วนด้านข้างก็จะมีให้เราที่ มีที่ให้เก็บของนะคะ เดี๋ยวจะพาอันนี้ก็คืออันนี้เป็นปลั๊กไฟนะคะ เดี๋ยวมังกี้จะเปิดให้ดู เป็นแบบนี้ค่ะ สำหรับสาวๆเนาะที่แบบมีไดร์หลังอาบน้ำต้องการเป่าผมไม่แห้งก็โอเคเลยค่ะ ต่อไปมาดู ที่อาบน้ำนะคะ นี่ ที่อาบน้ำก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ ก็ความสูง มังกี้มีพื้นที่นะคะ ก็ข้างในก็ค่อนข้างใหญ่สามารถเคลื่อนไหวได้ เขาออกแบบได้สวยนะคะ มันจะเป็นสีขาวตัดกับดำนะคะ ดูลักษณะก็คือดูทำให้ห้องนี้มันดูใหญ่นะคะ ดูกระเบื้องที่เขาทำในห้องอาบน้ำนะคะ ค่อนข้างสวยเลยทีเดียว เดี๋ยวมังกี้จะพามาดูที่เก็บเสื้อผ้านะคะ แล้วก็ที่เก็บของนะคะ ตรงนี้เลยค่ะ เขาจะออกแบบเป็นสีขาวนะคะ สีขาวเนี่ยจะทำให้ห้องดูกว้างหน่อยนะคะ ก็คือเข้ากับ บริบทของห้องเนาะ มังกี้จะเปิดให้ดูว่าลักษณะมันจะใหญ่ประมาณไหนเนาะ ลักษณะก็แค่กดลงไปนะคะ ตู้ก็สามารถเปิดได้เลยนะคะ อันนี้ค่ะก็จะเป็นตู้วางของเนาะ ตู้เก็บเสื้อผ้าอย่างเงี้ยค่ะ ตรงนี้ก็สามารถห้อยได้นะคะ แล้วก็ที่สำคัญตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นเครื่องเขาเรียกอะไรนะ เครื่องวัดอุปกรณ์ ไฟฟ้าอะไรประมาณนี้ค่ะ เมื่อกี้ก็ไม่รู้เหมือนกัน เป็นเทคนิคหน่อยเนาะ ส่วนด้านล่างนะคะ ด้านล่างก็จะมีทั้งหมด3 layer เนาะ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะเป็นที่เก็บของ ที่เก็บถุงเท้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ต่อไปมังกี้จะพาไปดูที่นอนนะคะ โอ้ ที่นอนเนี่ยก็ต้องมีบันไดปีนขึ้นไปนะคะ ถ้าคนอายุเยอะทำไงอ่ะ แสดงว่าบ้านนี้ก็เหมาะกับคนหนุ่มสาวหรือเปล่าก็ไม่รู้เนาะ เดี๋ยวมังกี้จะพาขึ้นไปดูนะคะ ลักษณะจะเป็นยังไงเนาะ ข้างบนก็จะเป็นที่นอนสำหรับ2คนนะคะ มีที่ให้เก็บของนะคะ ด้านบนฝั่งขวามือของมังกี้นะคะ ก็จะเป็นที่เก็บของเนาะ ส่วนฝั่งตรงกันข้ามมังกี้ก็จะมีหน้าต่างเล็กๆนะคะ เปิดให้ระบายอากาศอะไรประมาณนี้ค่ะ ดีเลย นี่ ที่เป็นขาวๆเนี่ยค่ะ จะเป็นโคมไฟนะคะ ถ้าเราต้องการแสงสว่างสลัวๆก็ตรงนี้ค่ะ เป็นโคมไฟ ส่วนสีดำนะคะ สีดำก็จะมีสวิตช์เปิดไฟเนาะ แล้วก็2อันเนี่ยค่ะ ก็จะเป็นปลั๊กเสียบนะคะ สำหรับใครที่แบบอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าก็สามารถเสียบตรงนี้ได้นะคะ ที่สำคัญตรงนี้นะคะ มีแอร์ให้ด้วยนะคะ คือสีขาวกลมกลืนไปกับพื้นเลยอะค่ะ เขาออกแบบได้ดีมากเลย คือมองไป อ๋อ นี่เป็นแอร์นะคะ ยี่ห้ออะไรนะ ให้เหรอ จากไทย <laughs> อยากให้ดูวิวด้านหลังของมังกี้นะคะ บ้านหลังนี้ถูกสร้างสำหรับที่ประเทศ คนที่นี่นะคะ ก็จะ เหมาะสำหรับฤดูหนาวด้วยนะคะ อุณหภูมิติด-5ติด-10อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็สามารถ อยู่ในบ้านหลังนี้ได้นะคะ เนี่ยรู้ลักษณะ หนาแน่นมาก สงสัยกันใช่ไหมคะว่าบ้าน knockdown house เนี่ยเขาเคลื่อนย้ายกันยังไงนะคะ อย่างตัวนี้เป็นลักษณะเหมือนตู้คอนเทนเนอร์เนาะก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะ อย่างนี้เลย เห็นประตูตรงนี้นะคะ ก็แค่ปิดประตูตรงนี้นะคะ เขาก็สามารถเคลื่อนย้ายบ้านหลังนี้ได้เลยค่ะ ก็จะมีรถอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาจะมีรถในการเคลื่อนย้ายรถนะคะ ก็คือเราก็แค่ปิดประตูแล้วก็เคลื่อนย้ายรถไปติดตั้งสถานที่ที่เขาเตรียมไว้ได้เลยค่ะเป็นยังไงบ้างคะสำหรับ knockdown house ที่ประเทศ Germany นะคะ ลักษณะออกแบบการตกแต่งขนาดนะคะ 3 เมตร กว้าง 3 เมตร ยาว 7 เมตรเนี่ยค่ะ ก็คืออันนี้เป็นลักษณะบ้าน knockdown house ที่ประเทศ Germany เนาะตอนนี้มังกี้มีคำถามอะค่ะว่าบ้าน knockdown house ที่เยอรมันกับบ้าน knockdown house ที่เมืองไทยแบบไหนดีกว่ากัน คุณชื่นชอบแบบไหนมากกว่ากันนะคะ อย่าลืมคอมเมนต์มาที่ช่อง YouTube ของเราได้นะคะที่ MonkeyandGorilli นะคะทางนี้เลยค่ะ ด้านนี้ด้วยนะคะ